สบายดีทุกคนออบุได้เจอกันดนแล้วเนาะกับข้าพเจ้าเนาะวันว่างๆของ KPY เนาะมื่อนี้ก็อยู่ว่างๆนะไปใส่มาใส่บุได้เนาะช่วงนี้ก็โควิดก็สิมาสอนวิธีโค่นแอปเนาะแบบเฮาอยากเล่น Facebook 2อัน l ล n e 2อันหรือว่าอยากเล่นวอนแอป,ป2อันนะเนาะเฮาก็จะมาสอนกันเนาะมาบอกกันว่า วิธีการเอ็ดเอ็ดยังไงเนาะเพราะว่า่วนนี้ก็ห่างหายไปโดนกับุ่รนะุค่อยไปนั่งตึกเบ็ดเนาะบ่ะค่อยมีเวลาจะได้มาอันนั้นเนาะใจก็อยากสอนลงหลายๆอันนั่นแหละเนาะเดี๋ยวเขามาเบื้องลำกันเนาะ,อ,ะอันดับแรกเขาก็ซอกหาตั้งคาก่อนเนาะซอกหาตัวตั้งคานะนี่เนาะตั้งคานี่เนาะเขาเข้าไปในตั้งคานี่เนาะ ทางค้าแล้วเขาก็เลื่อนลงมาเนาะซอกลงมาด้านลุ่มเนาะซอกลงมาหาลุ่มเนะาะซอกมาหาลุ่มเนะาะเขาจะเห็นตัวนี้เนาะตัวที่เม้าเขาชีใช่ไหมเนานะคำว่าแอปนี่เนะาะเขาเข้าไปหาบอทแอปนี่เลยนะนี่เนาะตัวนี้เนาะแอปโคนนี่เนาะเขาจะเขียนว่าแอปโคนนี่เนาะ เฮาติ๊กเข้าไปในตัวนี้เลยเนาะตัวนอนแอปโค่นอ่างเนี้ยนะตัวนี้เลยแหละที่เมาส์ีใส่นะตัวนี้แม่นเฮาเฮาได้โคนไปแล้วเนาะนี่เนาะจาพวกนี้เนี่ยเฮาได้โคนไปแล้วเนาะอแอปของเฮามันมีอยู่40แอปเอาไปซ้อซ้อบ้างเนาะนี่เาานานะตัวที่เฮาติ๊กเป็นสีฟ้าไปแล้วนี่แปลว่าเฮาได้โคนไปแล้วเนาะนี่เนาะ เมสเซนเจอร์เขากำคนไปแล้วนี่ยเฟซบุ๊กนี่เขากำคนไปแล้วเฟซบุ๊กไลน์เนี่ยเขากำคนไปแล้วเนาะยังเมสเซนเจอร์ตัวนี้เนาะเขาบำทันโคนเนาะถ้าเขาอยากใช้เขาก็เพียงแต่ติ๊กติ๊กสีฟ้านี่เนาะอ่าเราก็จะเพิ่มไปแล้วเนาะก็จะขึ้นมาอยู่ถึงนี้เนาะนี่แหละมันตัวนี้เนาะเนี่เนาะสมมติเขาอยากได้ไลน์เนาะนี่เขาอยาก เขาอยากลิ้นลายอีกตัวนึงเนาะเขาก็ติ๊กโคนลายนี่เนาะแล้วก็จะขึ้นมานี่นะเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นลายตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะถ้าแอปได้เขาจะได้เขาก็มีเขาติ๊กติ๊กเอาอย่างเดียวเนาะมีแต่เขาติ๊กติ๊กเอานะถ้าเขาอยากจะเพิ่มมันออกเป็นสองอันสามอันเนาะเขาก็ติ๊กติ๊กติ๊กแต่นั้นนี่เนาะมันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เขาเนาะเดี๋ยวเขาก็กลับคืนตองไปเบื้องทางนอกเนาะ กับไปบงด้านนอกมา,มากเลยนี่เนาะก็จะเป็นฮุกอ่าสีเหลืองใส่ใี่เนาะเนี่ยอันนี้มันแอปที่เฮาโค้ดใหม่เนาะเนี่ยเปิดเข้าไปนะกันยังรอทันมีอย่างไรเนาะถ้าเฮาอยากดำเนินติดตั้งเขาก็ดำเนินต่อไปเลย่แล้วเขาก็เปินเช่นนี้เนาะเลือก Facebook ของเราเลยนี่นะ แต่ตัวนี้เขาบอกอยากติดตั้งนะเพราะเขามีแล้วเนาะเขามีแล้วสองสามอันแล้วเนาะลายก็คือกันเนาะนี่เนาะนี่นะเนาะพอเปิดมาเขาก็ปรทธานมีอย่างเนาะเขาอยากเล่นเขาก็ติดตั้งตามปกติเลยนะี่ติดตั้งตามปกติไปเลยเนะาะเขาอยากเล่นลายสองกันสามอันเนานะประมาณนี้เนาะตัวนี้เนปะ็นลายเก่าของเขาเนาะนี่ลายที่เขาใช้ปัจจุบันก็จะมีอยนะู่พี่เนาะ นี่นะนี่ตัวนี้เป็นลายที่เวาใช้ปัจจุบันนะนะตัวนี้ก็จะเป็นลายของเาที่เวาใช้ปัจจุบันนะนแต่ลายอีกตัวนึงเนาะนี่ลายตัวนี้แม่นตัวที่เยาโค่นขึ้นมาใหม่นะมวิธีโค่นก็ง่ยไงไนนะายๆเนาะไม่ได้มีอย่างยากเนาะ เดี๋ยวเมื่อหน้าเขาจะมาสอนวิธีการวิธีการไซบอลแอปนี่เนาะซองบอลแอปแฟนเนาะเมสเซนเจอร์แฟนไลน์แฟนเนะาะเดี๋ยวเขาจะมาสอนให้เนาะฝากติดตามเลยเนาะอย่าลืมกดติดตามเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาจะได้สอนอย่างลงโอเคนอะหลังจากเขา โค่นแอปมาแล้วเนาะเฮาก็ะชีมาติดตั้งไลายให้เบิ้องนะตัวนี้เนาะแต่ตัวจริงเขาก็มีแล้วตัวนึงเนาะนี่เนาะตัวที่เขาเคยว่ามาก่อนัเนี่เนาะตัวนี้เขาจะไว้เซตในครอบครัวเนาะตัวอย่างเขาไว้เซตในครอบครัวแล time time. ้วอีกตัวนึงเขาก็จะใช้เซตเวียกเนาะเซตเวียกงานของเขาอีกตัวนึงเนาะเขาก็มีแต่กลับออกมาเนาะเดี๋ยวเขาจะสอนวิธีติดตั้งติดตั้งด้วยเบอร์โทรเนาะนี่เนาะ เราจะมาสอนเบืองวิธีาการติดตั้งนะว่าเาติดตั้งกันยัไนะเราก็เปิดนี่ไปนะแล้วก็สมัครใช้งานเนะาะทำต่อนะอันนี้เาปิดอนุญาตไว้เราก็เปิดอนุญาตเลยอน,นุญาตอันนี้เขาจะให้ส่ยใหม่เล็โทรศัพทนะ์เนาะหมายเลขโทรศัพท์ของเขาเนาะแต่ว่าเราบุ้ชิ่นะเนาะเราบุิเดี๋ยวเาเอาไปเบอร์โทรกันนะ บอร์โทรวิธีเบิ่งเขากะวิธีเบิ่งเบอร์โทรเนาะเขากบดอกจันต์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมเนาะทุกเครือข่ายเนาะที่อยู่ในลาวเนาะเขาก็กดเขาจะให้เลือกซิมอันนี้ซิมหลักเจ็ดแล้วก็ซิมหลักห้าเนาะเขาใส่ซิมหลักเจ็ดเนาะเขาก็จื่อเบอร์ของเขาเอาไว้เนาะแคปหน้าจอไว้ก็ได้หรือว่าเอาสีจดไว้ก็ได้เนาะ เจ็ดหกศูนย์สามสี่สิบเอาโอเคเนาะหลังจากเขาได้เบอร์โทรศัพท์เขารเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็หลังจากที่เขาได้เบอร์โทรศัพท์เขารเรียบร้อยแล้วเขาก็กลับออกไปเลยเนาะเข้าไปหาลายเขาเนาะเขาก็ใส่เบอร์ถูกขเขาลงไป โอเคหลังจากเขาไอ้ใส่เบอร์โทรของเขาลงไปแล้วนะเขามาติ๊กเส้นนี่นะตัวสีฟ้านี่นะตัวสีเขียวนี่นะติ๊กเส้นตัวสีเขียวนี่นะแต่เนี่ยเ,เขาจะส่งข้อข้อความหรือว่าส่งรหัสเนาะมาหาเขาทางเบอร์โทรนี้นะเนาะเขาก็ตกลงนี่นะเนาะเขาจะก็จะส่งรหัสเข้ามาให้นะเนาะเขาจะจื่อเอารหัสนี่เนาะ มาใส่เนะห้าเก้าหกสองสเนาะห้าเก้อเ้นาะอ่านี่ยเนาะโอนย้ายบัญชีที่มีอยู่หาว่าบอ บัญชีสร้างใหม่อ,อันนี้เขาก็ใส่ซื่อเขาเนาะ,ะเขาอยากใส่ซื่อใดๆเขาก็ใส่เนาะคือตัวนี้นเราเขาจะใส่ซื่อว่าแล้วเขาแก้ไขเอาน้ำหลังก็ได้เนาะ,ะ,ะตัวอย่างเขาจะใส่ซื่อของเขาเนะะเาะระวองเนาะโอเค P Y เนาะนี่เนาะเขาใส่ K P Y เนาะอันนี้เลือกคู่ nó có được tích lửa náo. Hope tìm được xanh hôn nữa Hope tìm được sai hôn náo. Hope tìm được sai hôn náo. Hope tìm họ sẽ hôn náo. Hope tìm được sai hôn náo. Hope เราติ๊กต่อไปนี่นะเนาะก็จะได้ประมาณนี้เนาะเราก็ติ๊กเสร็จสิ้นนะนี่นี่ก็เป็นหูบของเรานะเนาะเราก็มาติก๊กแค่นี้เนาะสีเขียวนี่เนาะอันนี้เพื่อนจะให้เราใส่รหัสเนาะใส่รหัสเพื่อว่าเวลาเท่อหน้าที่เราจะล็อกอินเครื่องอื่นนะเนาะเราต้องใช้เบอร์โทรเราแล้วก็ใช้อันรหัสของเรานะเนาะอ่าคือตัวอย่างเขาใส่ไว้ใช่นหะม xanh ngay ngay lên đó โอเคนาะหลังจากเขาใส่รหัสคือกันแล้วเรียบร้อยแนละ้วเขาก็ติ๊กใส่ตัวสีเขียวนี่ยนะแล้วก็ติ๊กสีเขียวนี่ไปต่อเลยเนาะทำต่อเนะอนุญาต เดี๋ยวรอให้มันแล่นฮอตลอยเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ้วก็จะสำเร็จหาก,ก็ได้แปดสิบแปดเนาะรอทาหน่อยนึงนะ โอ okay, นะนะนะเคเนาะเช็ดสมบูรณ์เนาะบนะันนี้เนาะกับยางโทรศ่พทนี้เนาะอันนะี้เพื่อนของเขาเนาะที่เขาเจ้าลิ้นลายเนาะเนี่ยที่มีอยู่ในโทรศัพท์เขาเนาะที่เขาเคยเซฟซื้อเอาไว้เนาะนะถ้าเขาอยากเอาไลน์ตัวนี้ไปเซตดนะ้ำมูนะ่เนาะเขาก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเขาไม่อยากเซตแล้วเขาก็ไปตามปกติของเขาลนะแต่ไปแอดกับผู้อื่นตามปกติเลยแอดเฉพาะแอดเวียดเนาะ เฮาก็ใส่ตัวนี้เน,ะนาะวันนี้เฮาก็มีได้จบตัวนี้เนาะโอเคเอาไว้โอกาสหน้าเฮาจะมาสอนอยังลงฝากติดตามลงกันเดนะ้เนาะโอเคเมื่อน,นี้ก็เข,าข่าคำว่าสบายดีโชคดีไม่ใช่บายบาย